ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwai Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Mir four เอาละครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาสอนวิธีการทำภารกิจคำขอดอกไม้หายากมากนะครับ ภารกิจนี้นะครับ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราทำตามคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เพื่อนกดเดินไปเลยนะครับ หลังจากนั้นกดเล่นเดินทางนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เพื่อนๆกดเร่งเดินทางมานะครับ ระบบจะเดินอัตโนมัติไปหา เอ็น พี ซี เพื่อรับภารกิจนะครับ เอาละครับ ระบบจะเดินทางมาหา เอ็น พี ซี ชื่อชูยักษ์ดองนะครับ ให้เพื่อนกดคุยกับ เอ็น พี ซี เพื่อรับภารกิจได้เลยนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เพื่อนๆรับภารกิจเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เพื่อนเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ เลือกไปที่พื้นที่บิชชอนนะครับ แล้วก็เลือกไปที่วิหารปีศาจกระทิงนะครับ เลือกไปที่วิหารปีศาจกระทิงชั้นที่หนึ่งนะครับ กดเดินไปเลยนะครับ ไปตรงจุดหน้าวับป่าผลึกแก้วนะครับ กดเร่งเดินทางไปเลยนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เพื่อนๆว้ามาถึงวิหารปีศาจกระทิงที่หนึ่งแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเดินมาตรงนี้นะครับ ตามวิดีโอได้เลยนะครับ เอาละครับ เมื่อเพื่อนเดินมาถึงแล้วนะครับ เราจะเห็นภารกิจนะครับ ก็คือสีส้มๆตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนกระโดดขึ้นไปด้านบนได้เลยนะครับ อ่า กระโดดมานะครับ แล้วก็ให้เพื่อนเก็บภารกิจได้เลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเก็บภารกิจนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจตามหาดอกหยาดน้ำตาลแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูใหม่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสตรีมเมอร์ด้วยนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีคำถามสงสัยตรงไหนให้คอมเมนต์เพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือต้องการให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ บ๊ายบาย